อาตมานั่งอยู่ริมสระบัว มองดูดอกบัวที่กำลังแย้มบานในยามเช้า แสงอาทิตย์อ่อนๆ คลอเคลียผิวน้ำ บางดอกเพิ่งจะโผล่พ้นน้ำ เตรียมพร้อมจะบานสะพรั่ง ขณะที่บางดอกก็บานเต็มที่ อวดกลีบงาม แต่บางดอกก็เริ่มโรยราค่อยๆ จมดิ่งกลับคืนสู่พื้นน้ำ โยมเอ๋ย ชีวิตก็คล้ายดอกบัวเหล่านี้ บางคราเราเร่งรีบที่จะผลิบาน กลัวว่าจะไม่ทันคนอื่น แบกรับภาระที่เกินตัว ด้วยหวังว่าจะได้มาซึ่งความสุข ความสำเร็จ จนหลงลืมไปว่าการฝืนธรรมชาติย่อมนำมาซึ่งความเหนื่อยล้า ไม่ต่างจากบัวที่พยายามบานก่อนเวลา หรือบางคราวเราก็อาจปล่อยปละละเลย ละทิ้งความเพียร จนดอกบัวในใจเหี่ยวเฉาไปเสียก่อนที่จะได้อวดความงาม ความพอดีจึงเป็นดังแสงอาทิตย์ และน้ำที่หล่อเลี้ยงดอกบัวให้เติบโต งดงาม และสมบูรณ์ตามกาลเวลาของมัน ไม่มากไป ไม่น้อยไป ทางสายกลางนี้เองที่พาชีวิตให้พ้นจากความทุกข์ร้อน จากความกระหายที่ไม่มีที่สิ้นสุด และจากความเกียจคร้านที่บั่นทอนกำลังกายใจ เมื่อเราเข้าใจในความพอดี ใจย่อมสงบ พบความสมดุลที่แท้จริงในทุกย่างก้าวของชีวิต ไม่ว่าบัวดอกนั้นจะอยู่ในช่วงใดของการเดินทาง มันก็งดงามในแบบของมันได้ หากอยู่บนทางแห่งความพอดี
อย่าลืมกดติดตามเรื่องเล่าจากธรรมะเพื่อฟังธรรมะที่นี่ได้ทุกวัน